เชิญแนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมแคพีพีโอ
Last one
LAZ one สวัสดีครับพวกเรา LAZ one ครับ
Last one ครับ
อ่ะมารู้จักกันในวงครับเป็นยังไงบ้างฮะแน่นอนมันต้องมี personality ที่แตกต่างกันไปไม่มีคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยเจอแล้วมัน
โอเค โอ้โห
ไม่ชอบหรือว่ามัน เกิดมีเหรอ
มีแต่คนไม่ชอบผมตอนแรก
เพราะว่าเราเราไม่ค่อยคุย
จริงๆใช่ผมไม่ค่อยคุยผมไม่ค่อยพูดแล้วคือเวลาหน้าผมง่วงหน้าผมจะเป็นคนที่แบบไม่เอาโลกเลยอะ
ไม่คุยอ่า
ไม่เอาโลกเลยอะ ไม่เอาโลก
ใช่ไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่เอาอะไรเลย
ผมก็เป็น feel แบบสายแบบเวลาเราไม่รู้จักใครผมจะเข้าไปคุยกับเขาทำความรู้จักใช่
จริงป่ะ
make friend แต่เขาแบบว่าเหมือนแบบ ไม่คุยกับผมเลยพี่
อยากจะลองอย่างนะที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการ
ครับ
อืม
ท่าเต้นวันนี้แหละฮะ
ครับผม
ขอลองสักหน่อย
ได้
ได
ได้นะ
้ครับ
เริ่มจากไงดี
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
นะ ทักไปแล้ว
ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
นะโอเคไปต่อยมวยดีกว่า ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ